เที่ยวอังกฤษแบบไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวความที่ไม่เคยไปลอนดอนมาก่อนคือตื่นเต้นตั้งแต่นั่งเครื่องเลยมาถึงสนามบินแล้วก็ต้องต่อรถใต้ดิน
ด้วยความ พอ
ก็มาดูแผนที่ครับว่าเราอยากไปลงที่ไหน แล้วก็ต่อรถไฟไปเที่ยวกันในเมืองได้เลย รถไฟก็จะมีความเบียดเสียดกันนิดหน่อยแลนด์มาร์คที่ต้องมาแน่ๆคือหอนาฬิกาบิ๊กเบนซึ่งไหนๆก็มาแล้วเราก็มาย่านออกฟอร์ดสตรีทต่อ
แลน ซึ่ง
อีกหนึ่งย่านยอดฮิตในลอนดอนที่ผู้คนมากมาย ต้องบอกเลยว่าสถาปัตยกรรมที่นี่คือสวยมาก แถมย่านนี้นะมีร้านค้ากับของแบรนด์เนมเยอะเหมาะกับคนที่มาช้อปปิ้ง ย่านนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวเอเชียเยอะ แต่อย่างเรามาแบบไม่มีตังค์แค่เดินเล่นได้เก็บภาพก็สุขใจแล้ว อีกสัญลักษณ์หนึ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นลอนดอน ก็คือตู้โทรศัพท์แดงที่เป็น iconic ของที่นี่ มาแล้วนี่ต้องถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกครับ หลังเดินเที่ยวทั่วลอนดอนจนเหนื่อยเราก็หาอะไรกินกันหน่อยครับ เราก็แวะร้านมิชลินสตาร์นี้เลย เป็นร้านอาหารอังกฤษขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ ซึ่งก็จะมีความไฮโซมาก มีความหรูหรา luxury สมกับเป็นร้านอาหารมิชลินห้าดาว สปาเกตตี้คาโบนาร่าที่เป็นอาหารอังกฤษนะครับ พอได้มากินถึงต้นตำรับเนี่ยคืออร่อยกว่าที่ไหนเลย ก็ฝากไว้สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวอังกฤษ บรรยากาศที่นี่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเวลาก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกันด้วยนะครับรอบหน้าอยากให้เราไปเที่ยวไหนอีกคอมเมนต์บอกกันได้นะ